สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนเล่นเสียงทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาชมรถ Isuzu TFR นะครับของหลวงเซินสองพี่น้องสุพรรณบุรีนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สองพี่น้องสุพรรณบุรีบ้านศรีสำราญครับ กับชุดเครื่องเสียง 12 นิ้ว 1 คู่ เป็นงานตู้พื้นนะครับในรถ TFR นะครับเป็นผลงานจากร้านพิรุณแอร์แอนด์ซาวด์สองพี่น้องสุพรรณบุรี เดี๋ยวเราจะพามาชมกันว่าภายในรถคันนี้มีอะไรบ้าง เชิญชมครับ เรามาไล่ชมนะครับกันที่ภายในของรถคันนี้นะครับ เริ่มกันที่ชุดเปิดนะครับ เป็นเครื่องเล่นจากแบรนด์ JVC นะครับรองรับ USB ได้ AUX ได้นะครับ CD DVD นะครับ พื้นฐานการเล่นเบื้องต้นครบถ้วน คอนโซลกลางนะครับ มีการเก็บงานขึ้นงานใหม่ทั้งหมดนะครับ มี pre 2ตัวด้วยกัน มี pre โมด้วยแบบยกเฟสได้เนี่ยนะฮะ แล้วพร้อมชุดศูนย์รวมสวิตช์ต่างๆ พร้อมเอาไลน์นะครับสำหรับลิงก์ในงานโชว์ต่างๆนะครับ อยู่ที่คอนโซลกลางนะครับ ขึ้นงานใหม่ทั้งหมด เราชมกันที่แผงประตูนะครับ เป็นแผงประตูแบบเต็มบานนะครับ เป็นลำโพง 8 นิ้วจำนวน 4 ดอกต่อ 1 ข้างนะครับ เสียงแหลมอีก 4 ดอกต่อ 1 ข้างนะครับ ภายในแคปครับ เป็นลำโพงขนาด 12 นิ้วจำนวน 1 คู่นะครับ ภายในตู้นะครับ หุ้มเป็นกำมะหยี่สวยงามมาก เป็นตู้อะคริลิกดัดโค้งนะครับ พร้อมกัดลายนะครับ น้อง ซันเดย์ ซิ่งนะครับ เป็นชื่อลูกชายของทางท่านเจ้าของรถนะครับ ด้านพนักพิงก็จะเป็นที่ไว้ power นะครับ พร้อมมีวัดโวลต์ของรถคันนี้ด้วย เรามาชมกันที่ชุดหลังคากันบ้างนะครับ ชุดหลังคานะครับ เป็นการหุ้มเย็บหนัง VIP นะครับ สีชมพู สีเขียวและสีดำนะครับ สวยงามมากพร้อมมีไฟสเต็ปด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเครื่องเสียงติดรถยนต์ชุด 12 นิ้วในรถ TFR นะครับของพี่เซินสองพี่น้องนะครับ ทีมงานนกกระเรียนรับผูกผ้าในงานพิธีต่างๆนะครับ ในงานสำคัญไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งนะครับ งานมงคลสมรสนะครับ งานทำบุญบ้านยินดีให้บริการนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลย แล้วพี่เซินนะครับ บอกว่าถ้ามาจากช่องคนเล่นเสียงของเราเนี่ย จะคิดราคาให้เป็นพิเศษเลยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณอีกหนึ่งท่านนะครับ พี่จ้อนจากร้านพิรุณแอร์แอนด์ซาวที่ให้การสนับสนุนคลิปนี้ ให้เรามาได้ถ่ายทำรถสวยๆแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
DJ Rock